สวัสดีครับ คลิปนี้พี่พงศ์มาชวนทำขนมครกสูตรโบราณของภาคใต้ สูตรนี้ส่วนผสมไม่กี่ชนิด วิธีทำก็ง่าย แต่ทำออกมาแล้ว ขนมครกกรอบนอกฉ่ำใน นุ่ม อร่อยเข้มข้นมากๆเลยครับ มาเตรียมส่วนผสมและลงมือทำกันเลยนะครับ ส่วนผสมตัวแรกคือแป้งข้าวเจ้า 200 กรัม ตัวต่อมากะทิ 500 กรัม เกลือ 4 กรัม น้ำมันพืชสำหรับทาหลุมขนมครก แปรงสำหรับจุ่มน้ำมันพืชเพื่อทาหลุมขนมครก เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว ลงมือผสมแป้งกันเลยนะครับ นำเกลือมาใส่ลงในแป้ง ทยอยใส่กะทิลงไปสลับกับการคนแป้ง เพื่อให้แป้งละลายข้าวผสมกับกะทิจนเป็นเนื้อเดียวกัน ของพี่พงษ์ใช้กะทิกล่อง ใครมีกะทิสดก็ดีเลยครับ ขนมครกจะได้มันนุ่มอร่อยยิ่งขึ้น ถ้าใช้กะทิสดให้ใช้หัวกะทิ 300 กรัม หางกะทิ 200 กรัม คนจนแป้งละลาย ผสมกับกะทิเป็นเนื้อเดียวกัน ให้แป้งมีความข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นำถาดหลุมขนมครกมาตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน นำแปรงไปจุ่มน้ำมันพืช แล้วนำมาทาหลุมขนมครกให้ทั่ว แบบนี้เลยครับ พอหลุมขนมครกเริ่มร้อน ตักแป้งที่ผสมไว้ หยอดลงไปในหลุมขนมครกเลยครับ ก่อนหยอดให้คนแป้งทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งนอนก้น หยอดลงไปให้แป้งเกือบเต็มหลุมนะครับ อย่าให้ล้นออกมา เพราะแป้งที่ล้นออกมาจะไหม้ เขี่ยออกยาก หรืออาจจะไปติดหน้าขนมของหลุมอื่น ทำให้ไม่น่ารับประทาน ถาดแรกหลุมขนมครกยังร้อนไม่เต็มที่ เมื่อหยอดขนมเสร็จแล้ว ให้นำฝามาปิด เพื่อขนมจะได้สุกเร็วขึ้น ประมาณ 3-5 นาที เปิดดูขนมได้เลยครับ นี่ครับขนมเริ่มสุกแล้ว สังเกตดูนะครับ หลุมไหนสุกได้ที่แล้ว แป้งจะจับตัวกันไม่เหลว ใช้ช้อนแคะชิ้นที่สุกได้ที่ขึ้นมา แล้วนำไปวางคว่ำจับคู่กับหลุมที่กำลังจะสุกได้ที่ แบบนี้ครับ แคะขึ้นมาเลย ทำต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างที่รอให้ขนมสุก เตรียมหลุมที่ว่างโดยใช้น้ำมันทาหลุม แบบนี้ครับ ตอนนี้ขนมที่วางจับคู่สุกได้ที่ทั้งสองชิ้นแล้ว ใช้ช้อนแคะเลย นี่ครับได้ขนมครกคู่แรกแล้วน่าทานมากเลยครับ นำแป้งขนมมาหยอดหลุมที่ว่างต่อไปเลย อย่าลืมนะก่อนหยอดขนมให้คนแป้งทุกครั้ง จากนั้นให้เราทยอยแคะขนมชิ้นที่สุก ทำแบบนี้ต่อไปจนแป้งที่เตรียมไว้หมด ก็เป็นอันว่าเสร็จ การทำขนมครกสูตรปักใต้โบราณ ต้องควบคุมไฟอย่าให้ไฟแรงเกินไป เดี๋ยวขนมของเราจะไหม้ รอให้ขนมสุกดีก่อนแล้วค่อยแคะนะครับ เพราะเวลาแคะขนมอาจจะเละได้นะครับ ชิ้นนี้ดูกรอบมากๆเลย น่ารับประทานมาก แคะต่อไปเลยครับ นี่ครับ ขนมครกสูตรปักใต้โบราณของพี่พงศ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆเลย ขนมครกด้านนอกกรอบเหลือง ด้านในนุ่มฟู น่าทานมากๆเลยครับ ขนมครกสูตรนี้ต้องทานคู่กับน้ำตาลทรายแดง เพื่อเพิ่มความหวานกลมกล่อม เพราะตัวแป้งขนมไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ กรอบนอกนุ่มในหวานมันกำลังดี เนื้อขนมฉ่ำกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยครับ คลิปขนมครกสูตรภาคใต้โบราณของพี่พงศ์ก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พงศ์ด้วยนะ ขอบคุณครับ